ใกล้วาเลนไทน์เนาะ
ใกล้วันเกิดด้วย
วันเกิดด้วยวาเลนไทน์ด้วย
เอาวันเกิดด้วยวันเกิด
ควบเพราะปีนี้ควบอีกแล้วปี
อ้าวมันก็ทุกปีไหมอ่ะ
หมายถึงว่าปีนี้ก็กลับอีกรอบหนึ่งมี plan ไงบ้างสำหรับปีนี้จ๋า
แผนปีนี้ควบเลยครับ เพราะว่าถ่าย Midnight Museum
พวกทำงานเลย
ทำงานยาว
จริงๆแบบ
ไม่ได้ฉลอง จะไม่มีฉลองอะไรใดๆ
ผมว่าอาจจะต้องเป็นหลังหรือก่อนมากกว่า แต่ผมว่าก่อนนี่ยากครับ เพราะช่วงนี้คิวโหดโหดเหมือนกัน
ไม่ได้
การได้เกิดในวันแห่งความรักมันพิเศษยังไงไหมคะสำหรับต่อ
ก็รู้สึกเท่เป็นพิเศษ
เออ
เหมือนคนทั้งโลกอวยพร
ผมว่าปกติจริงๆแล้วหลายๆคนอาจจะคิดว่าคน ทั้งโลกต้องอวยพรเราแน่ๆเลย แต่จริงๆคือเขาอวยพรคนรักเขา
แต่มันตรงกับวันเกิดเรา
ใช่
ดีหรือไม่ดีคะเพราะว่ามันของมันรวมเป็นหนึ่งอ่ะแบบมันได้ของขวัญก็ชิ้นเดียวรวมกันอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้เวลา
คือพอมันเป็นวันเกิดผมผมไม่มีทางพูดว่าผมไม่ชอบวันเกิดตัวเอง
อ่า
คือมันก็คือวันที่ดีเสมอนั่นแหละ แต่ว่า ไม่ได้เป็นคนที่มานั่งให้ความสำคัญวันพิเศษขนาดนั้นอยู่แล้ว
แต่ต่อเคยบอกว่าต่อไม่ชอบอย่างหนึ่งคือเพื่อนๆจะไม่ค่อยอยู่ในวันเกิดเรา
เออในยุคช่วงเราเด็กๆ
อ๋อเพราะเขา
อ่า
อะไรเงี้ย ใช่
ค่ะอย่างวันเกิด
ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ใช่ไหม
เป็นอยู่ครับหนักกว่าเดิมอีกครับพี่
มันมีแฟนหมดเลยอย่างนี้เหรอ
ใช่ยิ่งโตขึ้นผมว่าด้วยไม่ใช่แค่เรื่องแฟนแล้วมันเป็นเรื่องหน้าที่การงานทุกคนน่ะทุกคนโตขึ้น นานๆก็จะได้เจอทีบางครั้งไม่ต้องวันเกิดก็ได้ก็เจอกันยากขึ้นอะไรเงี้ย
แต่อย่างวันเกิดเรามันก็เป็นอีกหนึ่งปี step ชีวิตสู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ผมอาจจะรู้สึกว่า ถ้าให้ความสำคัญสุดคือทุกๆวันเกิด ผมจะใช้เป็นแบบการ reset ตัวเองใหม่ ที่รู้สึกว่าอะไรที่เรายังแบบ อยากปรับปรุงอ่ะเราก็จะรู้สึกว่ามาโตขึ้นอีกปีเอาหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อย่างปีนี้มีแผนอะไร
ปีนี้มี list เยอะไหมคะ
อยากจะทำอะไรเพิ่มไหม
จริงๆปีเนี้ยประมาณช่วงต้นปีที่ผ่านมาก็ถือว่าเริ่มให้รางวัลตัวเองจริงๆผมถือว่าแบบมันเลิกมันได้พอดีแต่ว่า ถือเป็นของขวัญวันเกิดไปเลยแล้วกันอะไรเงี้ยก็คือแบบเริ่มใช้แบบ คนขับรถ
อ่า
เพื่อแบบ
อ๋อ
save ตัวเอง
เพื่อช่วยเรา
อ๋อ
เพราะอะไรเพราะเราเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเราไม่ไหว ถ้าพูดตรงๆเลยคือเหมือนกับว่า
งานเยอะ
มันก็ครบรอบประมาณครึ่งปีแล้วเนาะหลังจากที่ ปรับเปลี่ยนที่อยู่
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่ามันก็หนักขึ้นเยอะบวกกับโปรเจกต์ที่เราทำมันต้องการ crafting ที่หนัก ก็เลยรู้สึกว่าปีเนี้ย ด้วยสุขภาพด้วยอะไรเงี้ยก็น่าจะได้เวลาที่เลิกดื้อ
อ่า
อะไรเงี้ยเลิกดื้อ
ที่ผ่านมามัน
แล้วพอไงคะรู้สึกว่ามันแบบสบายขึ้นแบบ
ใช่จริงๆมันหลายปีมากแล้วที่โดนบี้เรื่องนี้มาว่าอยากขับเองเลย
safe ขึ้นหรือ
อืม
แต่ว่า เราดื้อพูดตรงๆเราดื้อ
สิ่งที่ตัดสินใจเพราะว่ามันเกิดอะไรที่มันเกิดอุบัติเหตุ
มันไม่ได้มีเหตุอะไร
ง่วงหรือว่าอะไร
หรือแบบอะไรอย่างเงี้ยไหมมีเหตุอะไรไหม
หรือว่ามันวูบอะไรอย่างนี้ไหม
วนกลับมาที่เรื่องพ่อแม่อีกแล้ว
อืม
ความเป็น
คือรู้สึกว่า
ความเป็น
ป๊าแม่ผมมาเริ่มขับรถได้ไม่ดีเท่าเดิม
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเรามีอ่ะเราก็จะ support ป๊าแม่ได้ด้วย
อ่า
มันก็เลยทำให้เราตัดสินใจง่ายเลยทีนี้ก็แบบโอเคได้
เออ
แต่ต่อเหมือนพูดเรื่องโปรเจกต์มาบ่อยครั้งแล้วแต่ยังไม่แย้มให้ฟังสักทีเลยอ่ะพี่ต่อ
เดือนนี้แหละครับได้ยับแน่พี่
หรอคือเตรียมพร้อมแล้วใช่ไหม
ครับ ฮะ
เตรียมพร้อม
นี่พูดเรื่องอะไรเนี่ยมีหลายอันเหลือเกิน
โอ้
คือยังไงปีนี้งานเยอะมาก
อันนี้พูดจริงปะเนี่ยที่แบบว่าโปรเจกต์ของงานต่อ
ใช่ ใช่ปีนี้เดี๋ยว ครับ มันจะมาเป็นทอดๆครับ
อ่า
เดี๋ยวหลัง Midnight ก็จะมาแล้วอีกอันหนึ่ง
ที่เป็นของบริษัทต่อทำเอง
อ๋อยังฮะอันนั้นใช้หลักปีที่พี่ต้องรอแน่นอน
อ๋อ โอ้โห
ผมว่าจะใช้2 ถึง 3ครับ
อืมมันต้องมีการแบบว่า grand opening แบบเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่เลยไหมพี่ต่อสำหรับ
ไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้ plan เลยครับเพราะว่า อยากได้ชิ้นงานที่ดีก่อน
อืม
แล้วก็ ผมรวมทีมกันผมไม่ได้ตั้งเป็น บริษัทใหม่แบบนั้น คือสุดท้ายมันเหมือนกับ
อืม
เรียกว่าเป็น งาน passion ละกัน
อืม
แบบในฐานะนักแสดงที่จริงจังกับการแสดง
อืมมันเรียกว่าเป็นแบบชิ้นงานคอนเทนต์ได้ไหมคะ หรือเป็นโปรเจกต์ที่แบบสมมุติว่าซีรีส์หนังละครหรืออะไรอย่างนี้ หรือเป็นรูปแบบไหน
ผมว่าเทียบสเกลได้กับแบบนั้น
อ๋อ
แต่ว่ายังบอกไม่ได้เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าเรา develop ไปได้ถึงจุดไหนครับเพราะว่าเราคุยกับ ผู้ร่วมงานหรือผู้ที่อาจจะร่วมงานกับเราหลายๆคนทั้งในและต่างประเทศส่วนใหญ่คือ มันใช้เวลา minimum ขั้นต่ำ2 ปีแน่ๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราสตาร์ทปีที่แล้วอ่ะมันก็อาจจะต้อง6ปีนี้6แล้ว6
อืม
7
โอ้โห
ก็อาจจะกลายเป็น6 7
โอ้โห
อะไรอย่างเงี้ย
ทราบแล้วลูก
ใช่
แล้วมีเวลาให้ความรักบ้างไหม
มีครับผมว่าผม balance ชีวิตตัวเองดีขึ้นแล้วก็หลักๆเอาเป็นว่าผมอยากให้ทุกคนโฟกัสกับ Midnight Museum แล้วค่อยๆไล่โตไปด้วยกันเพราะว่าปีนี้ผมว่าโปรเจกต์ที่ผมตัดสินใจทำ roadmap ตัวเองออกมา น่าสนใจหมด
เปิดตัว
แล้วก็น่าจะต่างกันทั้งหมด แบบทั้งบทบาทใหม่ๆตำแหน่งอะไรบางอย่างใหม่ๆหลังจาก Midnight Museum อะไรเงี้ย
เหมือนแบบว่าความโปรเจกต์เราอาจจะเยอะงานเราเยอะอะไรเงี้ยแต่เวลาก็คือยังมีให้เขาอยู่ใช่ไหมคะ
คือพอโตมาถึงจุดหนึ่งอะพี่เราจะรู้สึกว่า มนุษย์เราทุกคนควรพัก
อ่า
แบบจะให้ผมทำงานเหมือนตอนก่อนหน้าเนี้ย พูดจริงว่าร่างกายผมรับไม่ไหวแล้ว
อืม
มันถึงจุดที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเร่งได้แต่ต้องผ่อนด้วยครับ
พักก็คือการได้อยู่กับเขาได้ให้เวลากับเขาคือการพักของเรา
ผมว่า เรานับว่าเวลาที่เรา ลองเอาตัวเองออกจากงานน่ะ นั่นน่ะคือการพักแล้ว มันได้ทั้งการอยู่กับครอบครัวคนรักเพื่อน ใครก็ตามที่เรารู้สึกว่า มัน comfortable กับเราและ เราหยุดความคิดเราได้แป๊บหนึ่งเงี้ยเราก็รู้สึก relax ขึ้นอะไร
จะมีโอกาสได้เห็นภาพคู่ในวันวาเลนไทน์บ้างไหมคะน้องต่อ
ความจริงผมว่าพี่ๆรู้อยู่แล้วอะบางครั้งถามไปก็รู้อยู่แล้วแล้วก็รู้เหตุผลอยู่แล้วด้วยคือสุดท้าย เรารู้กันอยู่แล้วพี่แล้วผมก็ตัดสินใจแล้วว่านี่คือทางที่ดีสุดณวันนี้ในอนาคตเราไม่รู้หรอกว่าอะไรที่ดีสุด
แต่เหมือนเขาก็แบบไปเที่ยวเมืองนอกคนเดียวไปอะไรใช้ชีวิตคนเดียว
เชื่ออย่างนั้นเหรอ
อ้าวอ้าว
ไม่พอมันไม่มีอย่างเงี้ย
ก็ดูใน TikTok เขาบอกเขาเที่ยวคนเดียว
คนก็เลยเข้ามาแซวอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ
ไม่มันก็มีแหละหมายถึงว่าสุดท้ายมนุษย์เราก็ คือสุดท้ายผมรู้สึกว่า ไม่ต้องโฟกัสเรื่องนี้หรอกสุดท้ายค่อยโฟกัสตอนที่ผมมีครอบครัว
อ่า
แต่คนนี้เนี่ย
ไม่ว่าสุดท้ายเข้าใจปะเราคิดกันขึ้นมาเองไอ้เรื่องแบบแฟนหรืออะไรก็ตามผมรู้สึกว่าเฮ้ยเอาจริงเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนเนี้ยก็เห็นอยู่ว่าผมแบบโฟกัสกับงานมากๆแล้วผมก็ทุ่มเทแฟนๆทุกคนก็เห็นว่าผมทุ่มให้พวกคุณขนาดไหน ก็เลยอยากแบบเอ้ยอยู่กับผมก่อนอะไรเงี้ย
แต่ก็คือก็คบกับคนนี้อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่ต่อครับเห็น
พี่ก็ต้องการที่นี้
ล่าสุดมีโปรเจกต์ไปถ่ายกับพีพี ที่ถ่ายคู่
โอ้
หน้าเหมือน
กันเออจนคนแบบชื่นชอบเยอะ
เหมือนไหม
พี่น้อง
เหมือน
อยากให้เห็น
พี่น้อง
ไม่เหมือน
กันไปเลยชัดๆ
คนแบบกาสลองสองปี
โอ้
พี่ไม่ถามอะไรกันใจร้ายมาก
สนุก ร่วมงานกับพีพีทุกครั้งสนุกทุกครั้งครับ
อืม
เห็นน้องน้องมอยบอกว่าตอนแรกเราไม่ชอบหน้าเขา มันมีที่เป็นคลิปออกมาสักอย่าง
หืม
ใช่ปะเหมือนที่เห็นเบื้องหลังสักอย่าง
หืม
เหมือนพี่พีพูดอะไรสักอย่างพี่จำประโยคนี้ไม่ได้
ถ้าเอามุมผมอ่ะ
เออ
เออ ไม่เคยไม่ชอบหน้าน้องแต่ไม่ชอบที่ถูกคนบอกว่ามีคนหน้าเหมือนแล้วไม่ได้เจอ
หมายถึงว่า เอออะไรอย่างเงี้ยเออใช่
คือสมัยแบบผมอยู่ค่ายตอนที่พีพีเข้ามาแรกๆอ่ะผมไม่เคยเห็นหน้าพีพีเลย
อืม
แล้วผมเดินสวนทุกคนก็จะบอกว่า มีคนหน้าเหมือนต่อด้วย
อ่าอ๋อแล้วคือเราไม่ได้เห็นตอนนั้นเราก็อยากรู้ว่าคือใครอย่างเงี้ย
มีคนหน้าเหมือนต่อด้วย แล้วก็จะแบบ เฮ้ยมันมีเหรอแบบมันเหมือนตรงไหนมันอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า
แต่พอเจอกันแล้วรู้สึกว่าเหมือน
แล้วเจอครั้งแรกก็รู้สึกว่าเฮ้อเลอะเทอะเอาอะไรมาเหมือน
เหมือน ใช่หรอเพราะเห็นเห็นตอนที่ถ่ายขาถ่ายแขกขา
แต่สรุป
ทายผิด
ภาพก็ยังมีทายผิดอะไรผมเลยว่าแบบเป็น
ไม่แต่ว่าช่วงเมื่อก่อนอ่ะพีพีอ้วนกว่านี้
อ่า
มันเลยไม่เหมือนเพราะเมื่อก่อนอ่ะผมผอมกว่านี้
อ่า
พีพีอ้วนกว่านี้มันจะมีความ
อ่า
contrast บางมุมมากๆแต่พอตอนเนี้ย มันก็ใกล้แหละ
อืม
ใกล้กันแต่ก็เริ่มไม่แล้วตั้งแต่ผมทำน้ำหนักขึ้นไปตอน One for the Road นะครับ
อืม
ก็ต่าง
อืม
มีพักนี้ที่เอาน้ำหนักลงมา
แต่แฟนคลับเขาบอกว่าอยากเห็นเราเล่นด้วยกัน หรืออาจจะแบบมีโปรเจกต์ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยกับพี่
อุ้ย คือถ้ามีโอกาสจะดีมากครับเพราะว่า ผมชอบ energy พีพี
อ่า
แล้วก็รู้สึกว่า
อ๋อ
ถ้ามีโอกาสแล้วมันเหมาะ
อ่า
ผมไม่มีกำแพงเรื่องเพื่อนร่วมงานอยู่แล้วผมแบบอยากร่วมงานกับทุกคน
อ่า energy พีพีมันเป็นยังไงครับขอสักประโยคได้ไหมความเป็นพีพีอ่ะแบบพีพีที่พีพีพูดอย่างเงี้ย
คือผมรู้สึกว่า ไม่ต้องเครียดอ่ะ
อืม
มันเป็นความ ย้วยๆไม่เครียด แต่แข็งแรง
อืม โอเค
ไม่รู้เข้าใจไหมนะ
โอเคค่ะ
ครับ
อ๋อ
โอ้โห
พรุ่งนี้มีเรื่องคุยเลย
แล้วใส่แคปชั่น